ยางที่เราปลูกใหม่เนี่ยนะครับเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยได้ตอนไหนนะครับอายุกี่วันปลูกไปกี่วันถึงเริ่มใส่ปุ๋ยได้ยางที่เราปลูกไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับมันแตกยอดอ่อนเราจะใส่ปุ๋ยได้ไหมมันมียอดอ่อนอยู่จะส่งผลเสียกับมันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะมาเล่ามาอธิบายให้ฟังนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเวลาที่เราปลูกยางลงไปใหม่เนี่ยถ้าเป็นยางถุงนะครับยางชำถุงยาง budding ก็แล้วแต่ที่มาเป็นลักษณะของถุงที่ไม่ใช่ยางตาเขียวเนี่ยก็จะประมาณ1เดือนครับเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยได้ เพราะว่าประมาณ1เดือนน่ะรากยางมันก็จะเริ่มมีการตั้งตัวมีการแผ่ขยายได้อย่างเต็มที่แล้วครับเราก็จะเห็นว่าต้นไหนมันมีปัญหาไม่มีปัญหาเราจะเห็นว่าถ้าดินมันอุดมสมบูรณ์ดีเนี่ยบางทียางมันก็ยังเขียวยังสมบูรณ์ใบเขียวดีอยู่นะครับถ้าปุ๋ยในถุงดินเดิมมันยังดีเนี่ยมันก็ยังเห็นความเขียวของมันอยู่แต่ถ้าดินของเราไม่ดี ปุ๋ยในถุงในดินถุงเดิมมันเริ่มหมดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าใบมันจะเริ่มซีดตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเริ่มเฉยๆครับเราก็จะเริ่มมาใส่ปุ๋ยในช่วงนั้นนะครับหลักสำคัญก็คือรากยางมาเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะครับ ในหลักการสำคัญก่อนที่จะไปดูวิธีการใส่เนี่ยนะครับหลักการสำคัญเลยของการที่เราจะใส่ปุ๋ยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยางเล็กยางโตก็ตามนะครับเราจะต้องใส่แล้วให้มันได้รับธาตุอาหารครบนะครับทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมเหมือนกับคนที่ต้องได้รับอาหารครบทั้ง5หมู่นะครับไม่แตกต่างกันนะครับถ้าดินเรามีปัญหาเราก็ต้องปรับปรุงเรื่องของโครงสร้างของดินด้วยนะครับดังนั้นการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับมันก็ต้องเป็นธาตุหลักก็คือปุ๋ยเคมีนะครับถ้าเป็นกลุ่มของธาตุรองธาตุเสริมก็ต้องเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์พวกนั้นนะครับที่มีปุ๋ยคอกก็ต้องแห้งแล้วเก่าแล้วผ่านกระบวนการหมักแล้วนะครับถึงจะเอามาใส่ได้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่กันนะครับสมมุติว่าต้นฝรั่งเนี่ยก็คือต้นยางที่เราปลูกออกไปนะครับแล้วก็ได้อายุ1เดือนแล้วนะครับเป็นยางชำถุงขนาดของถุงก็จะอยู่ประมาณไหนเราก็จะรู้นะครับว่าถุงยางที่เราปลูกเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นดินเดิมอยู่นะครับดินของถุงเนี่ยสีแตกต่างจากดินเดิมที่เราปลูกลงไปเราก็จะเห็นนะครับ ทีนี้วิธีการใส่ปุ๋ย สำหรับยางที่อายุประมาณ1เดือนเนี่ยนะครับขอพูดในหลักการนิดนึงก็คือว่าการใส่ปุ๋ยยางเล็กเนี่ยใส่ให้น้อยๆแต่ใส่ให้บ่อยครั้งเข้าไว้ครับเราอาจจะใส่สัก1เดือนครั้งหนึ่ง2เดือนครั้งหนึ่งแล้วแต่ความสะดวกครับที่ผมปฏิบัติมาทำมาแล้วยางโตค่อนข้างดีเนี่ยก็คือ1เดือนครั้งหนึ่งครับก็คือ1เดือนครั้งหนึ่งทีนี้วิธีการใส่ประมาณไหนนะครับเวลาที่ถุงยางเนี่ยนะครับเราให้ดูว่า ถุงยางหรือว่าดินเดิมของถุงเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนนะครับสมมุติว่าห่างออกมาจากต้นประมาณ3นิ้วมือแบบนี้นะครับ จุดตำแหน่งที่เราจะใส่ปุ๋ยเนี่ยก็คือใส่นอกบริเวณรอบนอกของถุงนะครับตอนนี้ ไอ้ที่หลักการที่บอกว่ากิ่งไปถึงไหนรากไปถึงนั่นน่ะมันยังไม่ถึงครับ เพราะว่ารากมันเพิ่งขยายตัวออกมามันยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าใส่ในรัศมีของทรงพุ่มปลายกิ่งออกไปถึงไปเป็น1ฟุตแล้วเราใส่ในระยะ1ฟุตเนี่ยไม่ยังใช้หลักการนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าระยะของถุงเนี่ยระยะของดินเดิมเนี่ยมันอยู่ห่างจากโคนต้นเท่าไหร่นะครับสมมติว่าเป็น3นิ้วแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ยบริเวณที่ห่างออกมาจากนิ้วผมเนี่ยนิดหน่อย เพื่อเป็นการกระตุ้นด้วยครับถ้าเราไปใส่ชิดโคนปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือว่ามันจะไหม้โคนข้ออันที่2ก็คือว่าการที่เราใส่ตรงเนี้ย มันจะเป็นการกระตุ้นเรียกให้รากยางมันมีการขยายตัวมีการเดินของรากเขาเรียกว่าทำให้รากมันเดินนะครับเราจึงใส่บริเวณที่ห่างออกมาอีกนิดหน่อยนะครับห่างออกมาอีกนิดหน่อยจากบริเวณที่เป็นจุดที่ถุงดินเดิมมันอยู่นะครับธรรมชาติของพืชทุกชนิดครับมันจะรู้แหล่งอาหารครับเหมือนเราเอาปุ๋ยกระสอบปุ๋ยเนี่ยกระสอบขี้วัวขี้ไก่ไปตั้งในสวนเนี่ยรากมันจะเข้าไปหาธาตุอาหารเองอันนั้นคือมันรู้ครับว่าแหล่งอาหารมันอยู่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใส่ปุ๋ยเนี่ยเราก็จะใส่ห่างออกมาจากรอยถุงดินเดิมนิดหน่อยเพื่อเป็นการกระตุ้นรากแล้วหลักการที่บอกว่าใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งเนี่ย ในทางปฏิบัติที่ผมทำมาตลอดนะครับก็คือปุ๋ยเนี่ยผมจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับในช่วงระยะแรกเนี่ยหรือว่าครึ่งช้อนกินข้าวครับหรือว่าเวลาที่ผมใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมีหรืออะไรก็ตามนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะก็คือสามารถกำได้สนิทแบบนี้ครับ เท่านี้พอเลยครับ ล้วงมือลงไปในถังหรือว่าอะไรที่เราใส่ปุ๋ยไว้ครับแล้วกำมือได้สนิทแบบนี้เท่านี้พอเลยนะครับแล้วก็โรยอันนี้คือหลักการแบบใส่แบบโรยครับใส่แบบโรยมันอาจจะมีเข้าไปในส่วนข้างในบ้างข้างนอกบ้างไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าพื้นที่ตรงนี้เราบอกว่าเราอยากจะรักษาสภาพ ปุ๋ยให้มันอยู่ได้นานหน่อยไม่ให้มันเสื่อมนะครับเราดายหญ้าไว้แล้วถากหญ้าไว้แล้วเนี่ยเราก็เอาดินถากมากลบร่วมกลบนิดหน่อยครับแต่ลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือวิธีการหนึ่งนะครับหรือบางคนจะเจาะเป็นหลุมนะครับเจาะเป็นหลุมตรงนี้ 3 4 จุด 2 จุดก็แล้วแต่ครับแล้วก็ฝังปุ๋ยเอาไว้ก็ทำได้เหมือนกันครับแต่ใส่ให้น้อยครับวิธีการที่ผมใส่แล้ว ไม่ส่งผลเสียนะครับถ้าเราใส่เยอะจะส่งผลเสียมากกว่าเราใส่น้อยครับถ้าเราใส่น้อยใส่ไม่พอเรามาเติมได้ครับวิธีการที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้นะครับกำจนมือสนิทมือบางคนอาจจะไม่เท่ากันเนาะก็อาจจะใช้ช้อนกินข้าวครับ ช้อนกินข้าวแล้วก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะครับหรือว่าเต็มที่ก็1ช้อนโต๊ะอย่างนี้ครับแล้วใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งใส่เดือนละครั้ง2เดือนครั้ง3เดือนครั้งก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแล้วก็เพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือวิธีการหลักการในการใส่ปุ๋ยยางเล็กเริ่มใส่ตอนอายุ1เดือนแล้วเราจะได้ดูสภาพของใบด้วยอะไรด้วยนะครับอย่างที่2ก็คือว่าเวลาที่เราใส่เนี่ยใส่ให้น้อยๆเราสามารถเอาดินมากลบได้ด้วยครับเพราะว่ายางเล็กเนี่ยเราถากหญ้าใช่ไหม เราไม่ได้ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นคุมดังนั้นเนี่ย ปุ๋ยมันสัมผัสแดดสัมผัสอากาศเนี่ยมันเสื่อมได้เราก็ควรจะกลบปุ๋ยในช่วงยางเล็กนะครับก็ต้องดูแลเป็นพิเศษแบบนี้อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ยางมันแตกยอดอ่อนแตกใบอ่อนแบบนี้นะครับ มันตรงจังหวะที่เราจะใส่ปุ๋ยพอดีเดือนนี้ถึงรอบจะใส่ปุ๋ยแล้วยอดอ่อนแบบนี้ใส่ได้ไหมใส่ไปแล้วจะเจอปัญหายอดไหม้ใบไหม้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมตีความมาว่าเขากังวลเรื่องนี้นะครับว่าเดี๋ยวใส่ไปแล้วยอดมันจะไหม้ใบมันจะไหม้นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากครับที่เราจะใส่ปุ๋ยไปแล้วเกิดยอดไหม้ใบไหม้ มันคือว่าเราต้องใส่เยอะมากๆนะครับใส่เยอะมากถึงจะเกิดอาการไหม้แบบนั้นดังนั้นนะครับ มันใส่ได้ตลอดครับการที่เราไม่ใส่ปุ๋ยเพราะว่ามันเป็นยอดอ่อนมันต่อยอดทั้งปีครับไม่งั้นเนี่ย เดือนเดือนหนึ่งเราจะใส่ต้นนั้นใส่ได้ต้นนี้ใส่ไม่ได้ครับมันอยู่กับปริมาณซึ่งโดยทั่วไปแล้วเราไม่ได้ใส่ปริมาณที่มากจนเกิดปัญหากับยอดไหม้แน่นอนครับใส่ตามที่ผมบอกครับใส่น้อยๆนะครับใส่แบบกำมือแบบสนิทแบบเนี้ยรับรองครับว่าไม่เยอะเกินไปแล้วยางใบจะเขียวใบจะเขียวใบจะงามเหมือนเนี้ยครับ ใบจะเขียวใบจะงามนะครับอย่างแน่นอนไม่มีปัญหาครับใส่ได้ตลอดปัญหาที่เราเจอว่าเฮ้ย ใบอ่อนหงิกงอร่วงหล่นเนี่ยไม่ใช่ลักษณะของอาการที่ปุ๋ยเกินแน่นอนครับถ้าปุ๋ยเกินหรือว่าเค็มปุ๋ยเนี่ยขอบใบพวกนี้จะเจอปัญหาก่อนครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เหี่ยวขาดน้ำครับเพราะการที่ปุ๋ยเกินเนี่ยมันจะแสดงอาการแบบเดียวกับยางที่มันขาดน้ำครับยางที่เราปลูกแล้วเรารองก้นหลุมเยอะเกินไปก็จะเหี่ยวใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมมันจะเกิดอาการเหี่ยวแบบเดียวกับยางขาดน้ำเลยครับ ซึ่งถ้าเราไม่วิเคราะห์ให้ดีเนี่ยไม่รู้พื้นฐานเราจะนึกว่าเฮ้ยโอ้ยางมันตายเพราะว่ายางมันขาดน้ำมันแล้งแต่บางทีเนี่ยเรารองก้นหลุมเยอะเกินไปซึ่งการที่เราจะมาใส่ช่วงยอดอ่อนเนี่ยจึงไม่ใช่ประเด็นปัญหาของมันเลยนะครับ ดังนั้นก็สรุปได้นะครับว่ายางที่เราปลูกใหม่เราจะเริ่มใส่ปุ๋ยได้ก็ตอนที่ประมาณปลูกประมาณ1เดือนสำหรับยางชำถุงนะครับถ้าเป็นยางตาเขียวเนี่ยก็อาจจะรอให้มันแตกยอดแตกฉัดแบบเต็มที่สัก1ฉัดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดินเดิมมันต้องมีธาตุอาหารมีความสมบูรณ์พอสมควรครับมันก็จะเริ่มนั่นได้นะครับ วิธีการและหลักการใส่ปุ๋ยนะครับก็คือว่าเราจะต้องทำยังไงก็ตามให้ยางเนี่ยมันได้รับธาตุอาหารครบถ้วนทุกธาตุไม่ว่าจะเป็นใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีเป็นธาตุอาหารหลักแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เสริมเข้าไปเพื่อให้มันได้รับธาตุอาหารครบนะครับ หลักการที่2ก็คือใส่ให้น้อยๆแต่บ่อยครั้งครับ อันที่3ก็คือว่าเราถ้าดินมันแห้งหน้าดินเรามันถากต้องถากหญ้าดายหญ้าเราก็ต้องมีการรักษาสภาพปุ๋ยโดยการฝังกลบขุดหลุมฝังกลบหรือว่าถากเอาหน้าดินมากลบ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 เอาไว้หน่อยมันจะช่วยรักษาสภาพปุ๋ยเอาไว้ได้ แล้วก็ยอดอ่อนนะครับก็สามารถใส่ปุ๋ยได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่อย่าใส่เยอะเกินไปเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือหลักการโดยภาพรวมสำหรับการใส่ปุ๋ยในยางเล็กปลูกใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกๆช่องทางด้วยนะครับในช่องผมยังมีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับการทำสวนยางที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวสวนยางเราอีกเยอะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกก็ ไปดูได้ไปกดติดตามได้ไปครับไปย้อนดูได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ